ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
各位听众，大家好，我是谭天燕。
各位听众大家好สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววริษาสวรัตน์ ดิฉันและอาจารย์ฐานเทียนเยี่ยนมาจากคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในภาษาจีนชุดสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครและภาคกลาง ในวันนี้จะพาไปเกาะเกร็ดค่ะ เนื้อหาบทสนทนาเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวอยากจะทำของชิ้นเล็กๆที่ทำด้วยตัวเอง มัคคุเทศก์จึงแนะนำให้ไปที่เกาะเกร็ด ซึ่งภาษาจีนเรียกว่าเถาสือเต๋า หรือเกาะแห่งเครื่องปั้นดินเผา เพราะที่นี่มีชื่อเสียงมาจากโรงงานเครื่องปั้นดินเผาบนเกาะ เกาะเกร็ดตั้งอยู่ที่ปลายแม่น้ำเจ้าพระยา ขึ้นอยู่กับจังหวัดนนทบุรี เป็นเกาะที่เกิดขึ้นมาจากการขุด ไม่ได้เป็นเกาะกลางแม่น้ำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ก่อนขุดคลองนั้น สายน้ำไหลเป็นรูปตัวยู เพื่อให้การขนส่งทางน้ำสะดวกขึ้น และลดอุบัติเหตุทางเรือ จึงขุดทางน้ำให้แม่น้ำไหลเป็นเส้นตรง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว สายน้ำจะไหลผ่านทางน้ำเดิมกับคลองที่ขุด แล้วจะไหลมาบรรจบกันอีกครั้ง จึงกลายเป็นเกาะขึ้น ในปัจจุบันสิ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดบนเกาะก็คือ เครื่องปั้นดินเผา เพียงจ่ายเงิน ห้าสิบ บาทซื้อดินเหนียว ก็สามารถปั้นเครื่องปั้นดินเผาด้วยตัวเองได้ โดยจะมีช่างปั้นเครื่องปั้นดินเผาที่มากประสบการณ์มาสอนปั้นด้วย ต่อไปจะเป็นบทสนทนาระหว่างมัคคุเทศก์กับนักท่องเที่ยว โดยจะยังไม่แปลความหมายก่อน 导游，我们想 D I Y 一些小物件，能让我们自己动手做一些我们喜欢的东西。有什么地方可以推荐给我们吗？
曼谷和曼谷周边有很多地方专门教学生或游客亲自制作手工艺品，比如说陶瓷岛。
听名字就知道，这个岛上肯定可以制作陶瓷。
对，其实陶瓷岛泰语名叫高格列，因为岛上的陶瓷工厂而闻名，所以中国人称之为陶瓷岛。
这座岛在哪里呢？
陶瓷岛位于湄南河下游，隶属于暖武里府，是因挖掘人工运河而形成的小岛，而不是自然形成的河中岛。
当初为了方便河运和减少行船事故，所以在一段 U 字形河段处挖一条运河，使河水不需要绕着 U 型河道，而是取直线下行。运河开通后，河水流经原河道和运河后，再次汇流，这样就形成了一个岛。
那么岛的面积应该不会很大吧？
这个岛面积有四平方公里多呢，也不算小了。
那么岛上的陶瓷制作有什么特色呢？
从大成时期起，这里就是河运的必经之地，经济繁荣。现如今，岛上最著名的就是陶瓷工厂，在这里有制作精美的陶器，只要花五十泰铢买一块制作陶瓷的泥，你就可以亲手制作陶器。
有人教我们吗？
当然啦，那里有一位富有经验的陶瓷师傅会教我们制作，但是师傅不会说汉语，我会在旁边给你们翻译。
等一下，我要做一个陶瓷碗拿回家做纪念，然后再做一些小礼物，写上朋友的名字，送给他们。
你们会骑自行车吗？你们可以每人租一辆自行车，环岛骑行，既锻炼了身体，又欣赏了岛上的美景。每辆自行车才四十铢，你可以骑一天。
这是一项不错的活动。
你们还可以坐船绕岛一圈，看水上人家。
这个小岛虽然面积不大，但是旅游项目却不少。ลำดับต่อไปจะพูดบทสนทนาทีละประโยคพร้อมคำแปล รวมถึงบอกความหมายของคำศัพท์ที่น่าสนใจในแต่ละประโยคค่ะ
导游，我们想 D I Y 一些小物件。
ไกด์คะ พวกเราอยากจะทำของชิ้นเล็กๆด้วยตัวเองสักเล็กน้อย สิ่งของ
物件，物件，
สิ่งของเล็กๆ
小物件，小物件，
จำนวนเล็กน้อย
一些，一些，
ประโยคต่อไป
能让我们自己动手做一些我们喜欢的东西。
ให้พวกเราสามารถลงมือทำของที่พวกเราชอบเองสักเล็กน้อย ตัวเอง
自己。
自己，
ลงมือทำ
动手，动手，
ลงมือทำด้วยตัวเอง
自己动手，
สถานีวิทยุศึกษา
自己动手。
ของที่ชอบ
喜欢的东西，喜欢的东西。
ประโยคต่อไป
有什么地方可以推荐给我们吗？
มีสถานที่ไหนแนะนำให้พวกเราไหมคะ สถานที่
地方，地方。
มีสถานที่ไหน
有什么地方？有什么地方？
ประโยคต่อไป
曼谷和曼谷周边有很多地方专门教学生或游客亲自制作手工艺品。
กรุงเทพและรอบกรุงเทพ มีสถานที่หลายแห่งที่สอนนักเรียนหรือนักท่องเที่ยวให้ลงมือทำงานฝีมือด้วยตัวเองโดยเฉพาะ รอบๆ
周边，周边，
สถานที่หลายแห่ง
很多地方，很多地方。
โดยเฉพาะ
专门，专门。
สอน
教，教。
หรือ
或，或。
นักเรียนหรือนักท่องเที่ยว
学生或游客，学生或游客。
ด้วยตัวเอง
亲自，亲自。
ทำ ประดิษฐ์
制作，制作。
ทำขึ้นด้วยตัวเอง
亲自制作，亲自制作。
งานฝีมือ
手工艺品，手工艺品。
ประโยคต่อไป
比如说陶瓷岛。
ยกตัวอย่างเช่นเกาะเกร็ด เครื่องปั้นดินเผาเครื่องเซรามิก
陶瓷，陶瓷。
เกาะ
岛，岛。
เถาสือเต่าใช้เรียกเกาะเกร็ดที่มีชื่อเสียงเรื่องเครื่องปั้นดินเผา ประโยคต่อไป
听名字就知道，这个岛上肯定可以制作陶瓷。
ฟังชื่อก็รู้แล้วว่าบนเกาะนี้สามารถทำเครื่องปั้นดินเผาได้แน่นอน ชื่อ
名字，名字。
แน่นอน
肯定，肯定。
ประโยคต่อไป
对，其实陶瓷岛泰语名叫เกาะเกร็ด。
ใช่แล้วค่ะ จริงๆแล้วที่ภาษาจีนเรียกว่าเถาสือเต่า หรือแปลได้ว่าเกาะแห่งเครื่องปั้นดินเผานั้น ชื่อภาษาไทยเรียกว่าเกาะเกร็ด จริงๆแล้ว
其实，其实，
ภาษาไทย
泰语，泰语，
เรียก เรียกว่า
叫，叫。
ประโยคต่อไป
因为岛上的陶瓷工厂而闻名。
เพราะมีโรงงานเครื่องปั้นดินเผาบนเกาะจึงมีชื่อเสียง โรงงาน
工厂，工厂，
โรงงานเครื่องปั้นดินเผา
陶瓷工厂，陶瓷工厂。
มีชื่อเสียง
文明，文明。
เพราะจุดจุดจุดจึงจุดจุดจุด
因为จุดจุดจุด而จุดจุดจุด因为จุดจุดจุด而จุดจุดจุด
ประโยคต่อไป
所以中国人称之为陶瓷岛。
ดังนั้นคนจีนเลยเรียกที่นี่ว่าเถาสือเต่าหรือเกาะแห่งเครื่องปั้นดินเผา ประโยคต่อไป
这座岛在哪里呢？
เกาะนี้อยู่ที่ไหนล่ะคะ อยู่ที่ไหน
在哪里？在哪里？
ประโยคต่อไป
陶瓷岛位于湄南河下游。
เกาะเกร็ดตั้งอยู่ที่ปลายแม่น้ำเจ้าพระยา ปลายแม่น้ำ
下游，下游。
ปลายแม่น้ำเจ้าพระยา
湄南河下游，湄南河下游。
ประโยคต่อไป
隶属于暖武里府。
ขึ้นกับจังหวัดนนทบุรี ขึ้นกับ ขึ้นตรงต่อ
隶属，隶属。
นนทบุรี
暖武里，暖武里。
จังหวัด
府，府。
ประโยคต่อไป
是因挖掘人工运河而形成的小岛。
เป็นเกาะเล็กๆที่ก่อตัวขึ้นจากการขุดคลองด้วยแรงงานคน ขุด เจาะ
挖掘，挖掘。
ด้วยแรงงานคน
人工，人工。
คลอง
运河，运河。
ก่อตัวเป็น
形成，形成。
ขุดคลอง
挖掘运河，挖掘运河。
ประโยคต่อไป
而不是自然形成的河中岛。
ไม่ใช่เกาะกลางแม่น้ำที่ก่อตัวขึ้นเองตามธรรมชาติ ธรรมชาติ
自然，自然，
ก่อตัวขึ้นเองตามธรรมชาติ
自然形成，自然形成。
ประโยคต่อไป
当初为了方便河运和减少行船事故，
ตอนนั้นเพื่อสะดวกในการขนส่งทางแม่น้ำและลดอุบัติเหตุในการเดินเรือ เพื่อที่จะ
为了，为了，
สะดวก
方便，方便，
ขนส่งทางแม่น้ำ
河运，河运，
ลดน้อยลง ลดลง
减少，减少，
การเดินเรือ
行船，行船，
ลดอุบัติเหตุ
减少事故，减少事故。
ประโยคต่อไป
所以，在一段 U 字形河段处挖一条运河。
ดังนั้นจึงได้มีการขุดคลองสายหนึ่งตรงช่วงแม่น้ำรูปตัวอักษรยู ดังนั้น
所以，所以，
ช่วงแม่น้ำ
河段，河段，
รูปตัวอักษรยู
U 字形，U 字形，
ส่วน สถานที่
处，处，
ขุด
挖，挖，
ประโยคต่อไป
使河水不需要绕着 U 型河道。
ทำให้สายน้ำไม่ต้องอ้อมทางน้ำรูปตัวยู ทำให้
使，使，
อ้อม
绕，绕，
ทางน้ำ
河道，河道，
ประโยคต่อไป
而是取直线下行。
แต่ไหลไปเป็นเส้นตรง เส้นตรง
直线，直线。
ประโยคต่อไป
运河开通后，河水流经原河道和运河后，再次汇流。
หลังคลองเริ่มใช้แล้ว หลังจากสายน้ำไหลผ่านทางน้ำเดิมกับคลอง แล้วก็ไหลมาบรรจบกันอีกครั้ง เริ่มใช้ เปิด
开通，
สถานีวิทยุศึกษา
开通，
หลังเริ่มใช้
开通后，开通后，
ไหลผ่าน
流经，流经，
ทางน้ำเดิม
原河道，原河道，
อีกครั้ง
再次，再次，
ไหลมาบรรจบกัน
汇流，汇流，
ประโยคต่อไป
这样就形成了一个岛。
เช่นนี้จึงกลายเป็นเกาะเกาะหนึ่ง ประโยคต่อไป
那么，岛的面积应该不会很大吧？
ถ้างั้นพื้นที่ของเกาะน่าจะไม่ใหญ่มั้งคะ ถ้างั้น
那么，那么，
พื้นที่ของเกาะ
岛的面积，岛的面积，
น่าจะ
应该，应该。
ประโยคต่อไป
这个岛面积有四平方公里多呢，也不算小了。
พื้นที่ของเกาะนี้ใหญ่สี่ตารางกิโลเมตรแน่ค่ะ ก็ไม่ถือว่าเล็กนะคะ ตารางกิโลเมตร
平方公里，平方公里，
ไม่ถือว่าไม่นับว่า
不算，不算。
ประโยคต่อไป
那么，岛上的陶瓷制作有什么特色呢？
แล้วการทำเครื่องปั้นดินเผาบนเกาะมีลักษณะเด่นอะไรเหรอคะ การทำเครื่องปั้นดินเผา
陶瓷制作，陶瓷制作，
ลักษณะเด่น
特色，特色。
ประโยคต่อไป
从大成时期起，
ตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นต้นมา อยุธยา
大成，大成，
ยุคสมัย
时期，时期。
ตั้งแต่จุดๆๆเป็นต้นมา
从จุดจุดจุด起，从จุดจุดจุด起。
ประโยคต่อไป
这里就是河运的必经之地。
ที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่ยานพาหนะใช้ขนส่งทางน้ำต้องผ่าน สถานที่ต้องผ่าน
必经之地，必经之地。
ประโยคต่อไป
经济繁荣，经济繁荣。
เศรษฐกิจรุ่งเรือง เศรษฐกิจ
经济，经济。
เจริญรุ่งเรือง
繁荣，繁荣。
ประโยคต่อไป
现如今，岛上最著名的就是陶瓷工厂。
ตอนนี้สิ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดบนเกาะก็คือโรงงานเครื่องปั้นดินเผา ตอนนี้
现如今，现如今。
มีชื่อเสียง
著名，著名，
มีชื่อเสียงที่สุด
最著名，最著名。
ประโยคต่อไป
在这里有制作精美的陶器。
ที่นี่มีเครื่องปั้นดินเผาที่ทำอย่างประณีตงดงาม ประณีตงดงาม
精美，精美。
ประโยคต่อไป
只要花五十泰铢买一块制作陶瓷的泥。
เพียงแค่จ่าย ห้าสิบ บาทซื้อดินเหนียวที่ใช้ทำเครื่องปั้นดินเผาหนึ่งก้อน เพียงแค่
只要，只要，
ใช้เงิน
花，花，
ห้าสิบ บาท
五十泰铢，五十泰铢。
ดินผสมน้ำหรือโคลน
泥，泥，
ประโยคต่อไป
你就可以亲手制作陶器。
คุณก็สามารถทำเครื่องปั้นดินเผาด้วยมือคุณเอง ด้วยมือตัวเอง
亲手，亲手，
ทำด้วยมือตัวเอง
亲手制作，亲手制作。
ประโยคต่อไป
有人教我们吗？
มีคนสอนพวกเราไหมคะ ประโยคต่อไป
当然了，那里有一位富有经验的陶瓷师傅会教我们制作。
แน่นอนค่ะ ที่นั่นมีช่างปั้นเครื่องปั้นดินเผาที่มากด้วยประสบการณ์ท่านหนึ่งสอนพวกเราทำ มากไปด้วย เต็มไปด้วย
富有，富有，
ประสบการณ์
经验，经验，
ช่างผู้ชำนาญ อาจารย์
师傅，师傅，
ช่างผู้มากด้วยประสบการณ์
富有经验的师傅，富有经验的师傅。
ประโยคต่อไป
但是师傅不会说汉语，我会在旁边给你们翻译。
แต่ว่าช่างปั้นพูดภาษาจีนไม่ได้ ฉันจะแปลให้พวกคุณอยู่ข้างๆ ข้างๆ
旁边，旁边，
แปล
翻译，翻译，
แปลอยู่ข้างๆ
在旁边翻译，在旁边翻译。
ประโยคต่อไป
等一下，我要做一个陶瓷碗拿回家做纪念。
รออีกสักครู่ ฉันจะทำชามอันนึงเอากลับบ้านเป็นที่ระลึก กลับบ้าน
回家，
สถานีวิทยุศึกษา
回家。
ที่ระลึก
纪念，纪念。
ประโยคต่อไป
然后再做一些小礼物，写上朋友的名字，送给他们。
หลังจากนั้นค่อยทำของขวัญชิ้นเล็กๆจำนวนหนึ่งเขียนชื่อเพื่อนลงไป แล้วมอบให้พวกเขา เขียน
写，写，
เขียนชื่อลงไป เขียนชื่อเอาไว้
写上名字，写上名字。
ส่ง มอบ
送，送。
ประโยคต่อไป
你们会骑自行车吗？
พวกคุณขี่จักรยานได้ไหมคะ ขี่
骑，骑。
จักรยาน
自行车，自行车。
ประโยคต่อไป
你们可以每人租一辆自行车，环岛骑行。
พวกคุณแต่ละคนสามารถเช่าจักรยานหนึ่งคันขี่รอบเกาะ เช่า
租，租。
คัน ลักษณะนามของจักรยาน
辆，辆。
จักรยานหนึ่งคัน
一辆自行车，一辆自行车。
เกาะ
岛，岛。
ประโยคต่อไป
既锻炼了身体，又欣赏了岛上的美景。
ทั้งเป็นการออกกำลังกาย ทั้งเป็นการชมทิวทัศน์สวยๆบนเกาะ ออกกำลังกาย
锻炼，锻炼。
ร่างกายสุขภาพ
身体，身体。
ชม
欣赏，欣赏。
ทิวทัศน์สวยๆ
美景，美景。
ประโยคต่อไป
每辆自行车才四十铢，你可以骑一天。
จักรยานหนึ่งคันแค่สี่สิบบาทเอง คุณสามารถขี่ได้ทั้งวัน แต่ละคัน
每辆，每辆。
ประโยคต่อไป
这是一项不错的活动。
นี่เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ไม่เลวเลยค่ะ กิจกรรม รายการ ลักษณะนามของกิจกรรม
像，像，
ไม่เลว
不错，不错。
กิจกรรม
活动，活动。
ประโยคต่อไป
你们还可以坐船绕岛一圈，看水上人家。
พวกคุณยังสามารถนั่งเรือรอบเกาะหนึ่งรอบ ดูบ้านริมน้ำ นั่งเรือ
坐船，坐船。
บ้านริมน้ำ
水上人家，水上人家。
ประโยคต่อไป
这个小岛虽然面积不大，但是旅游项目却不少。
แม้ว่าเกาะเล็กๆเกาะนี้มีเนื้อที่ไม่ใหญ่ แต่ว่ารายการท่องเที่ยวกลับไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ท่องเที่ยว
旅游，旅游。
รายการ
项目，项目。
แม้ว่าจุดๆๆแต่ว่าจุดๆๆ
虽然จุดจุดจุด但是จุดจุดจุด虽然จุดจุดจุด但是จุดจุดจุด
ต่อไปมาทวนคำศัพท์ที่น่าสนใจจากบทสนทนานี้กันนะคะ ลงมือทำ
动手，动手。
ด้วยตัวเอง
亲自，亲自。
ทำ ประดิษฐ์
制作，制作。
งานฝีมือ
手工艺品，手工艺品。
เกาะเกร็ด
陶瓷岛，陶瓷岛。
เครื่องปั้นดินเผา เครื่องเซรามิก
陶瓷，陶瓷。
โรงงาน
工厂，工厂。
ปลายแม่น้ำ
下游，下游。
จังหวัดนนทบุรี
暖武里府，暖武里府。
ขุด
挖掘，挖掘。
คลอง
运河，运河。
ก่อตัวเป็น กลายเป็น
形成，形成。
ขนส่งทางแม่น้ำ
河运，河运。
ทางน้ำ
河道，河道。
ตารางกิโลเมตร
平方公里，平方公里。
เศรษฐกิจ
经济，经济。
เจริญรุ่งเรือง
繁荣，繁荣。
ประณีตงดงาม
精美，精美，
มากไปด้วย เต็มไปด้วย
富有，富有，
ที่ระลึก
纪念，纪念，
ขี่
骑，骑，
จักรยาน
自行车，
สถานีวิทยุศึกษา
自行车，
เช่า
租，租，
คัน ลักษณะนามของจักรยาน
亮，亮，
ออกกำลังกาย
锻炼，锻炼，
ร่างกาย สุขภาพ
身体，身体，
กิจกรรม
活动，活动，
เรือ
船，船。
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเกาะเกร็ด ครั้งหน้าพวกเราทั้งสองจะพาไปเที่ยวสถานที่ไหน โปรดติดตามต่อครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ 再见。
感谢大家收听，再见。